อ่านว่าหยัง ทำให้คุณกรุณาตรวจสอบแชทจะช่วยให้ทุกคนรู้สึกปลอดภัย
ตอนนี้อันนี้ส่ง
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าช่อง YouTube เสี่ยโอ๋ ดั้มซิ่งพาเลาะครับผม นี่ เสี่ยโอ๋ ดั้มซิ่งพาเลาะ ถือโอกาสครับผมมื้อนี้มื้อแรกที่มาไลฟ์สดให้พี่น้องได้เบิ่งกันครับผม นี่สิมาเว้าเรื่อง ช่องผ่านเกณฑ์เด้อครับผม ตอนนี้ช่องเสี่ยโอ๋ ดั้มซิ่งพาเลาะก็ได้ผ่านเกณฑ์แล้ว ชั่วโมงก็ผ่านแล้ว ซับก็ผ่านแล้วครับผม มื้อนี้ก็เลยมากล่าวขอบคุณพี่น้อง FC ผู้สุคนนะครับเด้อที่เขามาติดตามช่องน้อยๆของช่องเสี่ยโอ๋ ดั้มซิ่งพาเลาะครับผม มื้อนี้ก็ ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีครับผม ที่เข้ามาเฮ็ดช่อง YouTube ก็นี่น่าจะครบ ประมาณ10 เดือนครับผมพี่น้อง ที่ผมได้เข้ามาเฮ็ดช่อง YouTube ครับผม ก็ย้อนความมัก ความม่วน เฮ็ดงานไปนำถ่ายคลิปไปนำ อยากให้พี่น้อง ได้เบิ่งการทำงานนำครับได้ไปเล่นมาม่วนนำกัน นี่ก็เป็นการไลฟ์สดครั้งแรกครับของเสี่ยโอ๋ ดั้มซิ่งพาเลาะ สวัสดีครับพี่นิดคำเจริญ สวัสดีหลายๆ มื้อนี้ก็ช่องเสี่ยโอ๋ ดั้มซิ่งพาเลาะกับผ่านเกณฑ์แล้วเด้อครับ ก็ชั่วโมงก็ได้แล้ว ผู้ติดตามก็ผ่านแล้วครับ เอามายินดีกับเสี่ยโอ๋ ดั้มซิ่งพาเลาะนะเด้อครับเด้อ มื้อนี้ก็เลย ดีใจแน่จักหน่อยก็เลยจัดหมูกระทะให้ลูกๆครับผม เลี้ยงฉลองกันแน่จักหน่อย สวัสดีพี่คำเจริญเด้อที่เขามารับชมไลฟ์สด ได้เข้ามาแล้วก็ ทักทายกันได้ครับผมกับเสี่ยโอ๋ ดั้มซิ่งพาเลาะครับผม วันนี้มาคุยมาจากันครับครั้งแรกที่ได้ไลฟ์สด เลยถือโอกาส เว้าสู่พี่น้องฟังนำเลยครับว่าช่องเสี่ยโอ๋ ดั้มซิ่งพาเลาะได้ผ่านเกณฑ์แล้ว ครับผมขอบคุณหลายๆเด้อ เอามาสู่ไปนำกันครับพี่นิด นี่คำเจริญ นี่ก็ถือโอกาสฉลองครับผมกินน้ำเก๊กฮวย ขอบคุณนะครับเด้อที่เข้ามา เบิ่งไลฟ์สดช่องเสี่ยโอ๋ ดั้มซิ่งพาเลาะขอบคุณ FC นำ ก็ดีใจแน่จักหน่อยครับผมก็เฮ็ดมานี่ก็เป็นระยะเวลาได้ประมาณ10 เดือนแล้วครับ เฮ็ดเล็กเฮ็ดน้อยมาถ่ายนั่นถ่ายนี่แหละพี่น้องพอให้พี่น้องได้เบิ่งครับผม เราก็เฮ็ดอาศัยว่าเฮ็ดงานไปนำ ถ่ายคลิปไปพร้อม ก็คือเรามัก เราเฮ็ดแล้วเรามีความสุข เราก็เฮ็ดไปครับผม ฝากพี่น้องนำแหน่เด้อ เข้ามาเห็นแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ให้ช่องเสี่ยโอ๋ ดั้มซิ่งพาเลาะนำแหน่ครับ มื้อนี้ชวนพี่น้องมากินหมูกระทะนำกัน เข้ามาแล้วก็ พูดจากันได้เด้อครับ ช่องเสี่ยโอ๋ ดั้มซิ่งพาเลาะ มา คุยกันยามมื้อแลง พูดจาพาทีกันครับผม มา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  มื้อนี้ก็ดีใจครับผม ที่ช่องน้อยๆผ่านเกณฑ์แล้วก็ถือโอกาสก็เลยไลฟ์สดให้พี่น้องเบิ่ง ให้ FC ให้เพื่อนๆล่ะครับ เข้ามาคุยมาจากันได้เด้อ ขออนุญาตกินน้ำเก๊กฮวย <laughs>
มีเป๊ปซี่ไหม
มาครับมามามา
แท็กซี่อยู่ไหนอยู่ในตู้
กินหมูกระทะนำกันครับผม ก็นี่แหละมีเรื่องที่เว้าสู่พี่น้องฟังแหละครับก็คือ
ดีใจ
เราดีใจเนาะพี่น้องเนาะเราดีใจเราเฮ็ดช่องมาก็ เราก็บ่ได้ว่า อยากได้รายได้หลายดอกเราก็มีอยาก เปิดโอกาสให้พี่น้องได้เบิ่งคลิปเบิ่งหยังเราอยากสนุกสนานนะพี่น้อง พอแล้วก็เลยเราก็อยากเฮ็ดคลิปเราไปเฮ็ดงานเราก็อยากถ่ายคลิปลงถึงเรามักนำนั่นล่ะ มันก็เลยเฮ็ด บัดนี้ มื้อนี้ก็ YouTube ผู้ติดตามพันชั่วโมงก็ผ่าน 4,000 แล้วครับผม 4,000 กว่าแล้วล่ะ ก็เลยถือโอกาสเลย ฉลองไปเลยมื้อนี้ อยู่กับครอบครัวครับผม อยู่บ้าน
อะไรน้องเอฟ
ช่วงนี้ก็เสี่ยโอ๋ดั้มซิ่งก็อยู่กทมครับผม
ฮะ
ผู้ใดอยู่บ้านบ่ได้อยู่บ้านหนองบัวลำภูครับเพราะว่ารถแมคโครสิจอดอยู่พู้น อยู่กับพ่อเฒ่าครับผมให้เพิ่นดูแลให้
อันไหนซื้อมานี่
ผมก็มาหางานทางพี้ครับผมเพราะว่าเราอยู่บ่ได้ เรามีหนี้เดะ เรามีค่างวด เราก็ต้องมาดิ้นรนครับผม สวัสดีไปทางเพื่อนใหม่นำเด้อครับเด้อที่เขามาเห็นแล้วที่กดติดตามให้กด Subscribe ให้ก็เสี่ยโอ๋ ดั้มซิ่งก็ขอขอบคุณหลายๆครับผม นี่ก็ถือโอกาสมาไลฟ์สด เขามาคุยกันได้ครับคอมเมนต์คุยกันได้ คือมื้อนี้ว่าง่ายๆคือดีใจล่ะครับก็เลยมาบอกกล่าว FC บอกกล่าวพี่น้อง บอกกล่าวเพื่อนฝูงให้รู้นำกันครับผม นี่ก็กินอยู่กับครอบครัวครับ คอมเมนต์กันได้เด้อครับเด้อเข้ามาแล้วก็เลย ขอบคุณก็นี่เข้ามาก็6คนแล้วก็ขอบคุณหลายๆครับผมที่เข้ามารับชม ช่องเสี่ยโอ๋ ดั้มซิ่งพาเลาะนี่ก็ไลฟ์สดแค่แรก มาครับมาฉลองนำกันกับเสี่ยโอ๋ ดั้มซิ่งพาเลาะ สวัสดีครับพี่จาตุรงค์สวัสดีครับ
สุกแล้วนะ ไปเลย
ขอบคุณพี่ลงเด้อที่ อยู่เป็นเพื่อนกันตั้งแต่ที่แรกๆครับผม ตอนนี้พี่ลงมันก็ไปไกลแล้วล่ะ พี่ลงอ่ะขอบคุณหลายๆนี่ก็ผมก็เพิ่งผ่านเกณฑ์ครับผมผ่านเกณฑ์เมื่อนี้แหละ ชั่วโมงนี่ ได้
4,000 กว่า
4,000 กว่าโดนแล้วครับผม อ๋อ ดีใจกับพี่ลงน้ำเด้อครับเด้อได้กรอกข้อมูลแล้ว พร้อมกันเลยครับผมผมกับกรอกเมื่อนี้ละ ผมก็เพิ่งได้กรอกมื้อเช้าเนี่ย เพิ่นว่ารอไปอีกประมาณ 2-3 อาทิตย์ว่าซั่น ข้อที่2ของไอ้ Google เส้นครับผม ดีใจน้ำเด้อพี่ดีใจน้ำเด้อ สวัสดีครับพี่จิรุ แซ่บครับแซ่บแซ่บอยู่มากินน้ำกัน มาฉลองมื้อนี้มัน
ฉลองได้ทรัพย์อะ
กินบ่กินก็แซ่บครับผมมื้อนี้มีความสุข <laughs>
ฉลองได้ทรัพย์
ฉลองได้ เป็น partner ครับผม อาจสิบ่ได้หลายดอกเบิ่งแล้วอ่ะแต่ว่าเราก็มีความสุขในการเฮ็ดเนาะเฮ็ดช่องของเราเนาะ เรามีช่องเป็นของเราเราก็มีความสุข ครับผมขอบคุณหลายๆอาจสิบ่ได้หลายดอกเบิ่งแล้วก็แต่เรามีความสุขนะในการเฮ็ดคลิป เฮ็ดแล้วเราก็ได้ลง YouTube ได้ตัดต่อได้นั่นได้นี่
ไม่กินได้เลยสุก
แล้วก็ให้พี่น้องมีความสุขนำนี่ก็ถือว่าโอเคครับผม
สุกแล้ว
อ๋อ <laughs> ขอบคุณครับพี่ลงบ่เฮ็ดบ่ได้ครับผมเอ้ยหนี้หลายครับ วิดออกจากทั้งรถแมคโครรถดัม จากนี้นะครับเข้ามาอยุธยา เพราะว่า ลูกเต้าก็เรียนอยู่อยุธยาครับผมก็มาเฮ็ดงานทั้งพี่ ก็วิ่งรับซื้ออะไหล่แอร์เก่าครับผมอะไหล่แอร์เก่ารถยนต์ หลักๆก็ทั้งนี้แหละครับ แต่ว่ามักรถดั้มรถแมคโครทั้งบ้านเฮานะก็สนใจก็เลย เบิ่งมาตั้งแต่ปีที่แล้วพุ่นล่ะก็เลยเริ่มเฮ็ดคลิป เริ่มแรกก็ออกรถดั้มก่อนครับผม ออกรถดั้มไปแล่นนำเพิ่นก็พอมีลู่ทางเราก็ออกรถแมคโคร ก็ผ่อนดอกส่งงวดเอา ต้องสู้ครับผมทางพุ่นบ่มีงานเราก็มาหางานทางพี่ส่งครับผม <laughs> ครับผมครับผมสิกินเพื่อดอก รัชนกกองกุล <laughs> ครับครับสิกินเพียอยู่ สิกินเพียแม็กอยู่ <laughs> มากินน้ำกันมากินน้ำกัน แกะใช่ไหมลูกแกะใส่เลยแกะหักห่อหักหัก ไม่ต้องใส่เครื่องปรุงนะ แซ่บ ก็เลยมาอยากมาคุยกับพี่น้องครับผมมื้อนี้อยากมาคุยอยากมาเว้านำนั่นล่ะ ย้อนเฮาดีใจ ดีใจกับเอาเพิ่นก็อาจสิให้รอไปอีกพู้นละคิดว่าน่าสิประมาณจักประมาณเดือนพู้นล่ะ ถึงลักษณะแล้วจั่งสิรู้ว่าเป็นจั่งใดมาจั่งใดครับผมเดี๋ยวสิมาอัปเดตให้พี่น้อง ฟังอีกว่ามันเป็นจั่งใด แต่ว่ามื้อนี้ก็ เลยพากันกินหมูกระทะ <laughs> กับน้ำเก๊กฮวย มาฉลองนำกันเด้อครับเด้อมาฉลองกับเสี่ยโอ๋ ดั้มซิ่งพาเลาะเด้อครับ
อืมแล้วมา
ทักทายกันได้เด้อลงคลิปเห็นก็ทักทายกันได้ครับ
เอามาอีกมัน
ชื่อเล่นผมก็ชื่อโอครับผม ก็เลยตั้งช่องตามชื่อเลย เอาง่ายๆ สิบ่รู้ว่าสิเอิ้นว่าหยังก็ใส่เสี่ยเข้าไปซื่อนั่นล่ะ อาจสิเป็นเสี่ยขาดก็ได้ <laughs> มา ก็ ห่าลางเที่ยก็ของเพื่อนๆก็เข้าไปเบิ่งเรื่อยอยู่เด้อครับแต่ว่าห่าลางเที่ยก็บ่ได้คอมเมนต์โดยของพี่ลงนี่มาเบิ่งตลอดเดะ เข้าไปเบิ่งตลอดแต่ว่าห่าลางเที่ยอาจสิบ่ได้ คอมเมนต์หรืออาจสิบ่ได้ นั่นครับผมเพราะว่าห่าลางเที่ยก็คอมเมนต์คักหลายก็ เนาะคือว่าล่ะ
เกรงใจใช่
เกรงใจผมเกรงใจนะ แต่ว่าเบิ่งเข้าไปเบิ่งตลอดกับ อีกผู้หนึ่งก็ พี่วีรจักรเด้อพี่บ่าวออฟบ่าวออฟ นี่คือเบิ่งตลอดด้วยกัน เบิ่งทุกคลิป แต่ว่าหางคลิปก็ เราบ่ได้คอมเมนต์นะเพราะว่าห่าลางเที่ยเรายากงานเราก็เบิ่งเราก็บางทีเราก็เกรงใจบ่อยากไปคอมเมนต์ทุกคลิปไป แต่ว่าติดตามตลอดครับผม กับเพื่อนใหม่นำนี่ล่ะที่ติดตามล่าสุดก็คือเบิ่งตลอดครับผมกับ น้องนิด โอ้ เราสู้ไปนำกันครับเราทุกคนเราก็เริ่มมาจาก ผู้ติดตาม1 2 3คนนี่ล่ะกับคนในครอบครัวล่ะอันดับแรกอะ <laughs> จากลูกจากเมียนี่ล่ะติดตามเราก่อน หลังๆมาก็เริ่มมีผู้ติดตามเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆก็โอเคครับผม ขอบคุณเด้อขอบคุณเด้อครับเด้อขอบคุณหลายๆที่เข้ามาเบิ่งนำกันมื้อนี้ก็นี่ล่ะมาเว้าม่วนหัวม่วนให้พี่น้อง รู้จัก โอ้พี่หลงก็ผ่านด้วยกันเนาะโอ้ดีใจนำเด้เนาะพี่จาตุรงค์นี่ก็ดีใจนำเด้ ดีใจหลายๆซับก็บ่ทันได้มีผู้หลายทันได้หลายครับก็ พันกว่าคนแต่ว่าชั่วโมงนั้นได้ก่อนชั่วโมงนี่ผ่านได้โดนแล้ว แต่ว่าซับนี่บ่ทันได้ผ่านก็หัวแต่ผ่านมื้อนี้ก็เลยมาลงบอก ให้พี่น้องให้ FC ได้รู้จักให้แสดงความยินดีกับ เสี่ยโอ๋นำเด้อครับเด้อสำหรับคลิปนี้ก็ มาบอกกล่าวพี่น้องส่ำนี้ล่ะอยากให้รู้อยากให้เห็นนำแล้วก็ เว้าง่ายๆล่ะคือดีใจมาบอกกล่าวพี่น้อง FC ครับผม ถ้าติดตามกันแล้วก็เข้ามาเบิ่งกันก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อครับเด้อขอบคุณหลายๆ สำหรับคลิปนี้ไลฟ์สดนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ปิดหม้องใดล่ะบัดนี้ F เออ